สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ NISSAN NAVARA นะครับ ตู้ทึบตู้เบา เรียกว่าตู้เบานะฮะ ตู้เบาเสริมแหนบนะฮะ ขนได้2ตันถึง5ตัน นะครับ <coughs> ขาย 199,000 บาทผ่อนเดือนละ 3,800 บาท7ปี เน้นเลย7ปี 3,800 บาท ตู้เซเว่นตู้ขนของอะไร ตู้ส่งของทั่วไปนะฮะ ก็ตีซะว่ารถปี 2016 รถปี 2016 เครื่องดีเซลนะฮะ 2.5 เครื่องดีเซล 2.5 ตัว SL ตัว SL แต่ไฟแนนซ์เต็มอยู่แล้วครับปี 2016 เครื่องดีเซล ปี 2016 เครื่องดีเซลเครื่อง 2,500 ดีเซล นี่มีที่ เหยียบด้วย มีที่เหยียบเท้าด้วย 2,500 ซีซีดีเซล เฮ้ยตัวแอร์แบ็กนี่นะ แอร์แบ็กนะ เฮ้ยแอร์แบ็กคู่เนาะ ตัวท็อปสุดหรือเปล่า ขายถูกนะ199,000แต่ก็ขายไวผมเต็นท์ผมน่าจะชื่อเป็นเต็นท์ 3,000 ไปละ เต็นท์ 3,000 น่าชื่อเป็นเต็นท์ 3,000 ไปละ ก็ผ่อนเดือน 3,800 บาท7ปี7ปีปี 2016 จ่ายได้7ปีอยู่แล้วดอกเบี้ยถูก ดอกเบี้ยถูกไปดูเครื่องกัน ผมนี่ เครื่อง นิ่มๆ iPhone เสียงอาจจะดังหน่อยเพราะว่าชัดเกิน นะฮะแต่ว่าตัวจริงไม่ดังนิ่มๆไม่มีเคก นะครับ นิ่มๆไม่มีเคก ครับ ฝาโปร่งเดิม รถนี่ฝาโปร่งเดิมก็พอแล้ว นะฮะ บางๆเดิมๆ พอ เทอร์โบ แห้งๆ เทอร์โบแห้งๆ แห้งกว่านี้ก็เท่าผมละ ผมหนัก49ฟันไม่ขาวเพราะว่าไม่ค่อยแปรงฟัน ฟันไม่ไหลนะครับ เพราะฉะนั้นไอนิดๆนะฮะอันนั้นไอบางๆนะเพราะว่าผมจ่อมันผมก็เลยไอบางๆไม่หลวมครับปี 2016 รถยังใหม่อยู่ นะฮะ ปี 2016 แน่เป็นไงได้ยินเสียงป่ะกรึ้งเสียงบางมากฝาโปร่ง 3,800 บาทหากินได้เลยขนของได้ เฮ้ยพอ 3,800 บาท นี่ก็ 3,200 3,300 นะครับ ฟอร์ดเฟียต้า10 ล้อชนไม่ตาย นะฮะ 3,200 3,300 ผ่อนได้สบายๆ คันนี้นี่เครื่อง 2.5 เทอร์โบดีเซลแอร์แบ็กคู่เมื่อกี้ลืมดู ABS นะราคานี้ก็มาดูกันเองที่เต็นท์ระวังมิจฉาชีพด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทั้ง YouTube Facebook TikTok นะฮะ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับติดกันเหลือเกิน ระวังมิจฉาชีพนะฮะผมลงไปราคานี้มันก็จะลงถูกๆคุณพยายามดูนะครับว่าคนอื่นเขาขายกันอยู่เท่าไหร่นะฮะของผมขาย199,000ถ้า ใครขาย140,000 150,000ถูกกว่าพวก ที่คุณเห็นแตกต่างกว่าคนอื่น อย่ามาจำนะฮะมันคือ มิตร นะฮะมันคือมิตร เป็นมิตรเดี๋ยวคุณแน่นอนพอคุณโอนไป 5,000 ปุ๊บ มันปิดโทรศัพท์เลย <laughs> มิตรกับคุณแน่นอนมันคือมิส นะฮะ 3,800 บาท 7 ปี นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครที่หารถทำกินก็นะ ก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญได้ 3,800 บาท 7 ปีเบาะหนังเบาะแยกเลื่อนได้แอร์แบ็กคู่ปลอดภัยทุกการขับขี่ NISSAN NAVARA นี่โฆษณาชัดๆ <coughs> นะฮะ รถพร้อมๆสูงๆลุยน้ำได้ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook TikTok YouTube นะครับขอบคุณครับ ไปก่อนบ๊ายบายออกรถเนี่ยไม่ต้องดาวไม่ต้องดาวไม่ต้องถามว่าดาวไหมไม่ต้องถามใกล้คอมเมนต์ไม่ต้องถามไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องถามว่าดาวไหมไม่ต้องดาวจะไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อน 3,800 ออกรถจ่าย 3,000 จบวัน คือเอาง่ายๆคุณได้รถไปใช้คุณจ่ายแค่ 3,000 อ่ะ นะฮะ แค่นั้นเองง่ายๆครับผมสวัสดีครับ